สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกิฟอีกแล้วนะคะ ในช่องของ Kip Nanmanas นะคะแล้ววันนี้นะคะกิฟก็จะพาเพื่อนๆมารีวิวตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นแผ่นรีเฟล็กซ์นะคะ เดี๋ยวกิฟจะเปิดให้ดูกันนะคะ นี่นะคะ เมื่อเปิดออกมาแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะกางให้มันใหญ่ นี่นะคะ แผ่นก็ใหญ่ประมาณนี้เลย ใหญ่มาก อันนี้นะคะกิฟก็จำไม่ได้แล้วว่ากิฟซื้อมาราคาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวกิฟจะขึ้นราคาไว้ให้ที่ตรงนี้เลยนะคะ กิฟซื้อมาจากใน Shopee นะคะ อันนี้นะคะก็คือตอนที่ยังไม่ได้ใช้แผ่นรีเฟล็กซ์นะคะ เราจะมาใช้แผ่นรีเฟล็กซ์กัน มันก็เหมือนกันเลยนะ มันดูแบบดูไม่ค่อยเห็นความต่างอะไรอย่างเงี้ย นี่เห็นไหมคะ อันนี้กิฟเอาไว้ข้างล่าง นี่นะคะ ไว้ข้างล่างแบบนี้ อันนี้หน้าใสอยู่นะคะ กิฟเอาออก นี่เอาใหม่อีกทีนึง นี่นะคะ โอ้ หน้าก็ใส ใสขึ้นเลยอ่ะ อันนี้ เพื่อนๆลองสังเกตตรงนี้นะคะ เดี๋ยวกิฟจะเอาแผ่นรีเฟล็กซ์นะคะ ขึ้น นี่ พอเอาขึ้นนะคะ หน้าตรงนี้ก็จะใส พอเอาลง ปุ๊บ เห็นไหม ตรงนี้ก็จะแบบว่าดูไม่ค่อยขาวนะ ลองข้างล่าง ต่อมาก็ลองข้างล่างค่ะ โอ้ หน้าใสจัง เอาออก มืด นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นรีเฟล็กซ์นะคะ ที่เป็นตัวช่วยนะคะสำหรับเพื่อนๆในการถ่ายรูปนะคะ กิฟจะบอกว่าแผ่นรีเฟล็กซ์เนี่ยค่ะ มันมี2สีนะคะ มันมีสีเงินแล้วก็สีทองนะคะ เดี๋ยวกิฟจะรูดซิปตัวนี้ นี่ ตัวนี้เขาจะมีซิปมาให้ เรามารูดซิปกันเลยดีกว่า นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้แผ่นเฟกกัน อันนี้คือไม่ได้ใช้นะคะ นี่ ผิวเราจะแบบเหลืองๆทองๆนะ แล้วก็อันนี้ โอ้ หน้าเราเป็นสีทองไปเลย เดี๋ยว เอาออก เอาออก เอาออกเป็นสีนี้นะคะ แล้วก็จากนั้นเราลองใส่มา โอ้ ผิวดูแบบ สีออกเหลืองๆทองๆเนาะ ลองไม่ใช้ สังเกตตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะดูยังคล้ำๆอยู่เนาะแต่พอเราสาดรีเฟล็กเข้ามา ผิวเราจะแบบทองๆเหลืองๆเนาะ อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่ที่แสงของเพื่อนๆด้วยนะคะ ว่าจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้กิฟใช้เป็นแบบว่ามีแสงธรรมชาติด้วย แล้วก็แสงจากหลอดไฟด้วยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ นี่นะคะ ต่อมานะคะ กิฟก็จะมาสาธิตวิธีการเก็บนะคะ แผ่นรีเฟล็กซ์ให้ดูกันนะคะ ก็จะทำแบบนี้เลยนะ จะบิด แล้วก็ดึง เราจะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะ เก็บใส่แบบนี้เลย นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้ อันนี้ก็พกพาสะดวกมากเลยเนาะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปของกิฟนะคะ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดแสดงความคิดเห็น และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกิฟด้วยนะคะ วันนี้นะคะ กิฟก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย